ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เรามารีวิวร้านนะคะ หมูต้นทองขายหมู 24 ชั่วโมงนะคะทุกคน เป็นหมู CP หมูคัดเกรดอย่างดีเลยนะคะ ในร้านหมูต้นทองนะคะ อยู่ที่ ซอยตะดอกนะคะ ข้างตลาดสดสุรินทร์ออกมาก็จะเห็นซอยตะดอกเข้ามานะคะ ก็อยู่ใน ร้านขายหมูต้นทอง หมู 24 ชั่วโมงก็จะเป็นมาตรฐาน GMP CHP เลยนะคะ ก็เนี่ย ร้านอาหารก็ ตู้สะอาดมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ มีขาย หมูสดและก็อาหารสำเร็จรูปหลายอย่างเลยนะคะ ค่ะร้านหมูต้นทองก็จะมีพนักงานนะคะ แต่งชุดสูทสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้สีโทนเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่งตัวได้น่ารักมาก แล้วก็พนักงานเข้ามาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เราเข้ามา จะเป็นลูกค้าประจำของทางร้านนี้เลยนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน ร้านขายเนื้อหมูดีๆ ขายตลอด 24 ชั่วโมงในจังหวัดสุรินทร์ของเราเลยนะคะ อยู่ที่ ถนนตะดอกนะคะ ทุกคน ก็เราเยื้องตลาดออกมาเลยก็ยินดีหรือว่าเราจะออกมาทางถนนหลักเมืองนะคะ อยู่เยื้อง ศาลหลักเมืองมาก็จะเลี้ยวเข้ามาเลยก็จะเข้า ถนน ตะดอกก็จะเห็นเลยนะคะ ร้านก็จะมีทั้งเครื่องในมีปอดมีเครื่องในนะคะ มีหมูหลายอย่างเลยนะคะ นี่จะเป็นสามชั้นเล่นฝาปิดนะทุกคน ก็จะเป็นมีทั้งหนัง หมูสดนะคะมากมายนะคะ มีหมูบดหมูซอยเนื้อแดงสะโพกไหล่สันในสันคอสันนอกสามชั้นหั่นเส้นสามชั้นแผ่นซี่โครงหั่นเส้นซี่โครงอ่อนนะคะทุกคนน้ำมันแข็งคากิมีหมดนะคะ ก็จะมีทั้งไส้เลยนะคะ มาเลือกได้เลย นะคะ มาตรฐานเลยนะคะทุกคนเนาะ ของ GMP CHP นะคะ นี่ค่ะสดๆให้เราได้ชมเลยนะคะ เป็นเครื่องปรุง มีข้าวสารมีเครื่องปรุงมีน้ำปลา มีซอสนะคะก็ร่วมขายได้ด้วยนะคะเรามาที่นี่เราก็จะได้หลายอย่างเลยนะคะทุกคนไม่ใช่เฉพาะขายเฉพาะเนื้อหมูนะคะ ก็มามีหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็จะเป็น ดูเหมือนว่าแอดมินจะเห็นเป็นอาหารทะเลด้วยนะหรือเปล่า เนี่ยนะคะก็จะเป็นเนี่ย ไปทำนะคะ หมึกนะคะหมึกหลอดนะทุกคน นะคะ นี่ แล้วก็มีปลานะปลาสลิดนะคะ หอย นี่นะคะ มีไอศครีมด้วยนะคะ โอเคนะคะ ให้ดูบริเวณร้านนะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นของพวกอาหารทะเลนะคะ นะคะทุกคน หมึก แก้วมีให้หมดเลยนะคะ มีเลือกได้หลายอย่างเลย มีไก่ซีพีด้วยนะคะ มีเนื้อไก่ ฉีกไก่ หั่นแล้วก็น่องไก่นะคะเครื่องในนะคะให้เลือกพร้อมกับหมูเลยนะคะ ราคามาตรฐานนะคะเพราะว่าทางร้านจะ ใช้ตาชั่ง automatic เลยนะคะชั่งแบบมาตรฐานเลยนะคะ ช่วงนี้ ร้านหมูต้นทองนะคะ หมู 24 ชั่วโมงก็อยู่ในเทศกาลแสนดนตานะคะเขาก็จะมีขนมนะทุกคน มีขนมเซ่นไหว้แสนดนตานะคะ นี่ขนมนางเล็ดนะคะแผ่นใหญ่นะคะมีวางจำหน่ายทั้งขนมกรอบแล้วก็มี เนี่ย อาหารทะเลแล้วก็น้องขายน้ำดื่มด้วยใช่ไหมลูก มีเป็นพวกน้ำดื่ม น้ำส้มน้ำดื่มด้วยนะคะโซดานะคะ นี่ในตู้หลายอย่างเลยนะคะทุกคนตู้แช่ ขายเครื่องดื่มทุกอย่างเลยในข้างในนะคะไปเดินข้างใน ถ้าเราเดินเข้ามาในร้านเราอยากทานอะไรอยากหยิบกาแฟดื่มหรือว่าเราอยากดื่มน้ำเนี่ย ก็มีนะคะทุกคนแล้วก็มีวิตามินซีหลายอย่างเลยให้เลือกมากมายเลยนะคะร้านต้นทองอยู่ถนนตาดอกนะคะทุกคนนะคะ ก็อยู่ตลาดสุรินทร์ ตลาดสดสุรินทร์ ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะถ้าเราออกมาถนนหลักเมืองจะเลี้ยวขวานะคะทุกคนนะคะเลี้ยวขวาก็จะมา เยื้องหลักเมืองเลี้ยวขวาเลยเข้าตลาดนะเส้นเข้าตลาดก็จะเจอร้านหมูต้นทองอยู่วางเกือบกลางซอยนะคะ ป้ายใหญ่เลยนะคะ ให้ทุกคนได้เลือก มีทั้งน้ำพริกนะคะ นี่นะคะ ราคาแค่เปิดแค่กระปุกละ10 บาทเองนะคะทุกคนมีน้ำพริกน้ำปลา เดี๋ยวเราไปทักเจ๊ก่อน เจ๊คะสวัสดีค่ะ เห็นกำลังยุ่งอยู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะเจ๊มีอะไรบอกไหมเดี๋ยวแม่ดูร้านแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็
อืม
ร้านเราเปิด 24 ชั่วโมงนะคะหมูของเราก็คือเป็นหมูจากโรงเชือดของเราเอง
อืม อืม
เจ้าของร้านเนี้ยค่ะ เขาเป็นเจ้าของโรงเชือดด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านมาตรฐานของเรานะคะ
อืมอืม อืม
ร้านเปิด 24 ชั่วโมง วันแซนโดนตานี้ เรามีทั้งหมู ทั้งไก่ หัวหมูต้มหัวหมูไหว้
อืม
แล้วก็นางเล็กนะคะมีของหลายอย่างเลยให้ท่านนำไปเซ่นไหว้ได้ตามสบาย
อืม เหรอคะ
เปิดบริการตลอดค่ะ มีบริการส่งด้วยนะคะ
มีส่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าอยู่ในบริเวณใกล้ๆเมืองอะค่ะ
เบอร์ด้วยคะเบอร์ อ๋อเหรอคะ
เราจะส่งให้แต่ว่าอาจจะแบบว่ามีคิวส่งนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าที่ใช้บริการส่งเรา
จองไว้
เยอะมาก เราเริ่มส่งตั้งแต่ตี
อ๋อ
4เลยค่ะ
เลยเหรอคะอ๋อ
ตี 4จนถึง 3 ทุ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ เราก็ส่งได้ตลอดยัง
จองแต่เนิ่นๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จองไว้ได้ค่ะ คือถ้าสต็อกสินค้าเรามีให้ไม่อั้นค่ะ หัวหมูไก่ไก่ต้มเรามีตลอดค่ะ ไม่อั้นเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะเป็นบริการส่งก็อาจจะต้องรอคิวกันนิดนึงนะคะ
อ๋อ อ๋อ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 หาเบอร์ล่ะคะติดต่อยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะติดต่อได้ที่เบอร์ 0804497932 ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
0804497932 นะคะ
มีเพจด้วยไหมคะ
มีค่ะ Facebook ชื่อว่าหมูต้นทองหมู 24 ชั่วโมงค่ะ
อือหือนะคะก็สั่งแอดที่นั่นได้นะ
ค่ะ add ได้เลยค่ะ อาจจะในเพจก็ได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยค่ะ ถ้าโทรกับ add ไลน์คือจะมีพนักงานตอบ 24 ชั่วโมงเลย
อืมนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็
ค่ะ
ดีใจค่ะก็เคยใช้
ค่ะ
บริการที่นี่แล้วก็อแม่ประทับใจนะคะก็เลยอยากขออนุญาตเจ้มารีวิวคือความเราประทับใจกับการต้อนรับแล้วก็หลายๆอย่างนะ
ค่ะ
เราก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนอยู่ ถนนตะดอกนะเชิญชวนอยากให้ทุกคนเข้าไปดูว่าร้านใหญ่ๆไม่ต้องกลัวอะไรแพงนะทุกคนคุณเข้ามาดูเลยว่าคุณจะเลือกอะไร
ค่ะ มีหลายอย่าง
นะมีหลายอย่างมีให้เราได้เลือกมากมายเขาจะยิ้มตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์มาเลยนะทุกคนคุณจะทักจะหยุดนู่นนะคะนี่ก็เราชอบก็เขาใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะของพวกเขา
ค่ะ
แล้วก็ยิ้มน่ารัก
เจ๊กับเฮียแจ้งเจ๊กับเฮียไปแล้วเจ๊กับเฮียยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ช่องตะวันรัศมีมาเยี่ยมชมร้านเราในวันนี้
เลยค่ะ แล้วก็เจ๊ว่ายังไงบ้างคะ
เจ๊ยินดีมากเลยค่ะเจ๊แต่ว่าพอดีวันนี้ที่เจ๊อยู่ที่โรงงาน
อ๋อเหรอคะ
วันนี้เจ๊ติดธุระเลยมาไม่ได้ถ้าไม่ติดธุระคือเจ๊จะมาเลย
อ๋อ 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 นี่ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าประทับใจเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกเขาบอกว่าถ้าไปซื้อหมูก็ต้องมาทำไมต้องมาที่นี่คะเพราะว่าหนึ่งข้อที่หนึ่งสะอาดปลอดภัยประทับใจแล้วก็
ค่ะ
คือเราได้ทุกอย่างนะคะที่นี่ราคา มาตรฐานด้วยนะคะแต่ช่างของเรานะใช่ไหมคะเจนี่แต่ช่างระบบของเราก็จะมีแจ้งขึ้นมาเลยเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วทางร้านเรามีโรงเชือดเป็นของตัวเองถ้าสนใจเชือดหมูก็ติดต่อมาได้นะคะ
อืม อืม สั่งเป็นตัวได้ไหมคะ
เป็นตัวได้ค่ะ
โอ้โหตามงานพิธีต่างๆมารับที่นี่ต่างก็ได้
มารับที่นี่ก็ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจจะเป็นงานพิธีที่ไหนก็
อ๋อ
สั่งได้เลยค่ะเป็นตัวหรือว่านำหมูมาให้เราเชือดก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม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 โอเคนะคะขอบคุณ ร้านหมูต้นทอง 24 ชั่วโมงด้วยนะคะน้องๆคะแม่ขออนุญาตยืนให้แม่ได้ชักภาพหน่อยนะคะลูกนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็เรามาอยู่ที่ร้านหมูต้นทอง 24 ชั่วโมงนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณร้านหมูต้นทอง 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ที่อนุญาตให้เราได้รีวิววันนี้นะคะ โอเคค่ะ จบคลิปก่อน